ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ Money PS นะครับผม ตอนนี้เรามาในของแอป b u b Play สามารถโหลดได้จากทาง Play Store นะครับผมนะซึ่งแอปนี้ก็เกี่ยวกับแอปอ่านข่าวหรือว่าดูวิดีโอประมาณนี้นะครับผมเพื่อเอาแต้มเอาไปแลก เงินถอนเข้า True Wallet กับธนาคารได้เลยนะครับผมถ้าใครยังไม่ติดตั้งสามารถมาติดตั้งได้จาก Play Store เลยหรือจะกดลิ้งค์จากใต้คลิปของผมมาได้เลยก็ได้นะครับผมโอเคถ้าทุกคนทำการติดตั้งเสร็จแล้วก็ให้เราไปที่แอปกันเลยนะครับผมนะ พอทุกคนกดเข้าแอปมาแล้วนะครับผม พอเรากดเข้าแอป b u b Play มาแล้วนะครับผมก็จะมาเจอประมาณนี้นะผมเขาบอกว่า เขาก็จะให้ประมาณรางวัลใหญ่สักประมาณ 1,500 คะแนนเนาะก็ให้เรากดไปเลยนะครับผมคำว่าการเรียกร้องนะครับผมนะให้ทุกคนกดไปเลยนะครับผม ก็มันอยู่ตรงนี้นะครับผมนะให้ทุกคนกดตรงนี้ไปเลยนะครับผม ก็ทำการกดไปเลยนะครับผมนะกดเข้าไปปุ๊บนะครับผมแล้วก็ให้เราทำการ เชื่อมบัญชีธนาคารหรือว่าทำการสมัครนะครับผมให้เรา ทำการสมัครไปหรือจะสมัครทาง Facebook หรือช่องทางอื่นๆนะครับผมแต่ผมใช้ช่องทางอื่นๆนะครับผมแล้วก็ใช้ Google เข้าไปนะครับผมนะซึ่งผมจะใช้อีเมลนะครับผม โอเคนะครับผมผมก็จะใช้อีเมลในการล็อกอินนะครับผมนะ โอเคนะครับผม แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมเหมือนจะล็อกอินไม่ได้นะครับผมมันจะมีปัญหานะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อุปกรณ์อย่าเข้าระบบบัญชีมากเกินไป อ๋ออันนี้คือผมทำไม่ได้แล้วนะครับผมถ้า ใครจะเข้าบัญชีก็ เข้าได้ครั้งเดียวนะครับผมนะไม่สามารถสมัครได้2บัญชีใน1ครั้งนะครับผมคือใน1เครื่องโทรศัพท์นะครับสมัครได้แค่อันเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมขอเข้าตัวเก่าก่อนละกันนะครับผมซึ่งตัวเก่าผมเชื่อมต่อกับ Facebook นะครับผมเดี๋ยวผมขอเข้าก่อนนะครับผมนะ กดไปนะครับผมเข้าสู่ระบบแล้วก็ทำการเชื่อมกับ Facebook เลย โอเคนะผมพอทุกคนกดเชื่อมกับตัว ID เราเสร็จแล้วนะครับผมก็สามารถมาทำงานได้นะครับผมซึ่งเขาจะแจก คะแนนให้เรา400คะแนนเนาะสำหรับคนที่ยังไม่สมัครนะครับผมนะแต่ถ้าคนที่ทำอยู่แล้วก็ให้ทำไปนะครับผมซึ่งสามารถทำฟรีได้โดยไม่มีการลงทุนหรือว่าเติมเงินอะไรทั้งนั้นเลยนะครับผมให้เราทำฟรีได้นะครับผมนะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำก็สามารถมาทำได้นะครับผมก็มีกิจการอะไรมากมายนะมั้ง มีการดูข่าวอ่านข่าวดูวิดีโอแล้วก็รับเหรียญรับ คะแนนพวกนี้นะครับผมก็ สามารถเอาไปแลกเป็นเงินได้นะครับผม ก็ประมาณนี้ โอเคนะครับผม ส่วนในกระเป๋าสตางค์ถ้าเราจะเชิญเพื่อนเราก็มาตรงที่กระเป๋าสตางค์นะครับผมนะ ถ้าทุกคนจะเชิญเพื่อนก็มาตรงที่กระเป๋าสตางค์นะครับผม มาตรงที่กระเป๋าสตางค์เลยนะครับผมนะ ก็ถ้ามาตรงที่กระเป๋าสตางค์ก็จะมาเจอแบบนี้ก็จะเห็น QR code หรือว่าหน้าเชิญของเราเลยนะครับผมนะ สามารถคัดลอกได้ตรงนี้เลยนะครับผมนะหน้าเชิญนะครับผมของทุกคนหรือว่าจะแชร์ก็กดไปเลยนะครับผม ว่าเราจะแชร์ไปยังไงนะครับผมนะแชร์ทาง Facebook หรือกลุ่ม Facebook หรือทาง YouTube ใต้คอมเมนต์ยังไงพวกนี้ก็ได้หมดนะครับผม ถ้าใครไม่มีรหัสแนะนำหรือว่ารหัสเชิญก็มาตรงที่หน้ากระเป๋าตังค์เลยนะครับผมกระเป๋าสตางค์นะครับผมแล้วก็มาจะมาเจอหน้านี้เนาะคือเขาบอกว่าใส่รหัสอ้างอิงนะครับผมก็รับ30คะแนนนะครับผมก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนะ ก็ถ้าใครไม่มีก็สามารถใส่ของผมได้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเนาะสามารถไปดูได้นะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมอะไรมาทำนี้ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ประมาณแค่นี้นะครับผมว่าการ ใส่รหัสแนะนำก็สามารถได้เหรียญนะครับผมก็เอาไปถอนเงินได้แต่ถ้าใครไม่ใส่ก็ไม่ได้ฟรีเนาะอันนี้คือเขาจ่ายฟรี300เหรียญรหัสแนะนำเนาะถ้าไม่ใส่ของผมก็ใส่ของเพื่อนได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมโอเคนะครับ ก็แอปนี้ก็สะสมคะแนนก็สามารถทำได้เงินเหมือนกันเหมือนแอป Thai Daily เลยนะครับผมซึ่ง2แอปนี้ก็เปิดมานานแล้วแหละแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้มาทำให้ดูก็ผมก็ยังไม่ได้มาทำเหมือนกันเลยนะครับผมนะ ส่วนในการถอนเงินนะครับผมเราก็สามารถไปกดตรงที่ถอนเงินเลยนะครับผม กดตรงที่ถอนเงินเลยนะครับผมแล้วก็ให้ทุกคนกดไปเลยนะครับ โอเค โฆษณาขึ้นครับผม พอกดไปที่ถอนเงินก็สามารถถอนได้เข้าทั้ง Wallet แล้วก็ธนาคารเลยนะครับผมถอนเข้าทั้ง Wallet แล้วก็ธนาคารเลยนะครับผม ถ้าใครสนใจก็มาทำได้นะครับผมนะถอนอยู่ที่ขั้นต่ำเท่าไหร่1 บาทนะครับผมถอนเข้า Wallet ขั้นต่ำอยู่ที่1บาทนะครับผมก็คือใช้ 3,000 คะแนนนะครับผมแล้วก็ 50,000 คะแนนถอนอยู่ที่14 บาทเนาะก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าเก็บเหรียญค่อนข้างเยอะนะ ใช้เวลาเก็บเหรียญค่อนข้างเยอะเยอะกว่าไทยเดลี่นะครับผมไทยเดลี่นี่ใช้เวลาในการเก็บเหรียญก็น้อยนะครับผม ช่วงแรกๆก็สามารถเก็บได้ครบ10 บาทไวมากเลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็วิธีในการทำงานก็ไม่มีอะไรมากครับผมไปที่หน้าเรื่องอ่านข่าวเราก็สามารถอ่านข่าวเลยนะครับผมว่าเราจะอ่านข่าวหน้าไหนเนาะถ้าเรากดเข้าไปเลยนะครับผมว่ากดอ่านข่าวเข้าไปนะครับผมแล้วก็รอตรงนี้เต็มนะครับผมนะ รอตรงนี้เต็มนะครับผมรอตรงนี้เต็มก็รับเหรียญประมาณนี้เลยนะครับผมซึ่งเหมือนแอป Thai Daily เลยนะครับผมไม่แตกต่างอะไรการทำงานก็คล้ายๆเหมือนกันเลยนะครับผมนะ ก็รอให้มันเต็มก่อนนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่ก่อนเนาะ โอเคเราต้องเลื่อนหน้าด้วยถ้าเราไม่เลื่อนมันก็ไม่หมุนให้เนาะเราต้อง เลื่อนด้วยนะครับผม เลื่อนไป อ๋อเราต้องเลื่อนมาอยู่ข้างล่างสุดด้วยนะครับผมนะ ถ้าเราไม่เลื่อนมาอยู่ข้างล่างสุดเราก็จะไม่ได้เหรียญด้วยนะครับผมเราต้อง เลื่อนให้อยู่ข้างล่างสุดเลยเราถึงจะได้เหรียญด้วยนะครับผม ซึ่งการอ่านข่าวก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็ หมดไปส่วนในการดูวิดีโอเราก็ดูไปนะครับผม ดูไปแล้วก็รอมันเต็มหมุนเหมือนเมื่อกี้เลยแล้วก็กดรับไปเลยนะครับผมนะ ก็ประมาณแค่นี้ผมก็กดรับไปแล้วนะครับผมก็ได้เหรียญไปแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ได้เหรียญอยู่ที่ ไม่ใช่ได้เหรียญดิได้คะแนนอยู่ที่730ละ ก็ถือว่าได้ไวนะครับผมได้ไวก็สามารถ มาทำได้นะครับผมแล้วก็ถ้าใครเชิญเพื่อนได้เยอะๆก็สามารถได้เงินนะครับผมก็จะมีรางวัลในการของเชิญเพื่อนด้วยนะครับผมนะ ก็วันนี้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับผม ส่วนในการถอนเงินก็เหมือนที่บอกเลยนะครับผมว่าถ้าเราจะถอนเข้าตรงไหนเราก็เชื่อเลยนะครับผมก็ถ้าถอน TrueMoney Wallet เราก็ ทำการใส่เบอร์โทรนะครับผมใส่เบอร์โทรโทรศัพท์นะครับผมใส่2ครั้งเลย1ครั้งข้างบนแล้วก็1ครั้งข้างล่างด้วยนะครับผม ส่วนถ้าเป็นของธนาคารนะครับผมก็ให้เราใส่เลยให้เราเลือกชื่อธนาคารเลยนะครับผมก็จะมีธนาคาร ธนาคารกรุงเทพนะครับผมแล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็ธนาคารกสิกรมีแค่3ธนาคารนี้เนาะแล้วก็อีกธนาคารหนึ่งผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ใส่เลขบัญชีธนาคารนะครับผมหมายเลขบัญชีนะครับผมแล้วก็ ป้องหมายเลขชื่ออีกครั้งป้องหมายเลขชื่อบัญชีอีกครั้งก็ประมาณแค่นี้นะครับผม ไม่มีการใส่ชื่อบัญชีนะมีแค่ใส่หมายเลขบัญชี2ครั้งก็ประมาณแค่นี้ นะครับผมนะของการผูกธนาคารว่าเราจะทำการถอนก็ประมาณแค่นี้เลยแต่ว่าผมแนะนำว่าให้ทำการถอนเข้า TrueMoney Wallet เนาะมันจะง่ายกว่าแต่ถ้าใครไม่มีก็สามารถถอนเข้าธนาคารได้นะครับผม ก็มีอะไรให้เล่นมากมายเนาะในแอปนี้นะครับผมก็มีเยอะเลยผมอาจจะบอกได้ไม่หมดเนาะ ก็มีอยู่ข้างบนนี้ด้วยนะครับผมนะก็มีหลายอย่างเยอะมากเลยนะครับผม ก็วันนี้ก็มาแค่นี้ก่อนคือผมมาได้แค่แป๊บเดียวผมก็ได้ประมาณ730คะแนนละ ถ้าใครยังไม่ทำหรือว่าใครที่ ชอบอ่านข่าวหรือว่าดูวิดีโอได้เหรียญแล้วเงินนี้ก็ ยังไม่ทำก็สามารถมากดลิ้งก์ใต้คลิปของผมแล้วก็มาทำได้นะครับผม โอเควันนี้ก็มาแค่นี้ก่อนเนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามรอข้อมูลข่าวสารต่อๆไปด้วยนะครับผมถ้ามีข้อมูลไหนที่ผมพูดผิดพลาดหรือว่าไม่ครบถ้วนต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ